กอไก่ อันไหนกอไก่ ใช่ป่ะ
อ่า
กอไก่
กอไก่
กอไก่ ไหนกอไก่อีก
กอไก่
ว้าว ฟาฮันรู้ได้ไงว่าเป็นกอไก่
กอไก่
กอไก่ รู้ไหมว่าเป็นกอไก่อะดูจากตรงไหน
อืม
ดูจากตรงไหนว่าเป็นกอไก่
นี่มันมีกงกงกันนี่ไม่มี
ไม่มีเนาะกอไก่ไม่มี
กอไก
กลมๆ
่
ไม่มีหัวเลยกอไก่เป็นตรงๆ
กอไก่
แล้วรู้ไหมตัวมีกลมๆตัวอะไร
ฮะ
ถอ ถออะไร
ทอละทาง
หนูมั่วเลย ถอถุงแบก แบก
คุณ
แบก แบกใคร แบกอะไร
แบกคุณ
แบกมาทันเหรอ แบกขน แล้วก็ อ่ากอไก่ กอไก่หมดยัง ว้าว เสร็จแล้ว ถูกไหม
อยาก มันทางกูอยากทำ
ถูกไหม ทำอะไรเขียนชื่อ
ฮะ อยา
มาทันบอกไม่ถูกก็อยากทำอะไรสนุกเนาะ
ก อยากเขียน กอไก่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 กอ
เดี๋ยวแม่ให้เขียนกอไก่ ก็